น้องปุ๊นะคะยายฮันนี่นะคะ
เสือ เสือจ๋า
ครับ
เสือ
กลับเลย โทรศัพท์ไม่ได้เอามาสักอัน
โอ้ยมาดาม
ว่าแต่ค่อย
<laughs> แล้วอยู่ไหนล่ะโทรศัพท์
ว่าแต่ค่อยว่าค่อยลืมโน่นลืมนี่
แล้วทำไมไม่เตรียมเป็น YouTube ยังไงเนี่ย
โอ้ยค่อยก็ว่าค่อยฮุบแล้วก็ค่อยฮุบอยู่ใช้ละเสือ
ไม่ได้สักอันเลย
โอ้ย ค่อยจะไลฟ์สดเนี่ยดีๆนะไม่ถึงวัดก่อนนะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
ค่อยว่าค่อยจะไลฟ์สดแล้วโทรศัพท์ก่อน
มาดามเรา ลืมอะไรไม่ลืมลืมเครื่องทำมาหากิน
ก็รีบไงตอนแรกก็จับแล้วแต่ไม่รู้ไปวางไว้ไหนนี่เขายังนึกมาสภาพค่อยมาออกเลยโอ้ย
เออ เครื่องทำมาหากินก็ต้องได้ย้อนกลับนะคะดีนะที่ยังออกมาไม่ไกล
ไม่กำลังว่าจะไลฟ์สดเสือว่าไลฟ์ก็ว่าจะไลฟ์สดกำลังจะหาโทรศัพท์
เออ นี่นะคะ FC เอ้้ยเนาะ
โอ ยแล้วมันอยู่แจไหนของประเทศไทยอะทีนี้
ว่าแต่แม่ทินหาเอาเครื่องอย่าลืมโอ้ยค่อยเอาทุกอย่าง
ถ้าค่อยลืมค่อยจะลืมสายชาร์จ
อืมได้สายชาร์จนี่มันจะลืม
ใช้ชาร์จคอกับบ่มี
แต่โทรศัพท์ไม่ลืมไม่ได้เลย อันดับแรกเลยโทรศัพท์
เพราะว่าโทรศัพท์จะอยู่กับตลอดเนาะโทรศัพท์
นี่แหละ
สวัสดียามเช้าคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็อ้าวใครเดินอะไรเซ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 มาจากไหนนะ
นั่นแหละนั่นแหละเหมือนว่าเรามารับเขานั่นแหละเหมือนเรามารับเขาเนี่ย
ฮะ ใครเป็นอะไรนะ ทำไมเดินเซเซขนาดนั้นน่ะ เดินงงๆอะไรอ่ะใครอ่ะ
เหมือนว่ามารับเขานั่นแหละ
แม่นไม่เว้นบอก
ใครอ่ะ
แม่เบน
โอ้ยเรามารับเขาเหรอ
ใช่ต้องได้ไปด้วยกันนี่แหละไม่มีรถ
เรามารับเขา ได้อีกคอนเทนต์หนึ่ง
อ้าว
เดี๋ยววิ่งก่อน
เร็วๆ
โอเคโอ้เค
โอ ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอน
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
นี้ก็
เปิดให้เราลงด้วยสิ
เปิดไม่ได้
นะเดินทางไปทอดกฐินวัดศรีสำราญนะฮะกฐินลุงพลวัด้ที่ 7ปี66นะครับผม
อ่า ใช่แล ว
ออกไปได้ประมาณ200 เมตร
อ่า
นะฮะ มีบางคน ลืมโทรศัพท์
เด้อได้มา
ได้ต้องกลับมา ไปข้างหลัง แล้วก็มีบางคน ไม่มีรถไฟ <laughs> สีนะ
สวัสดีค่ะนะคะ
ไอ้ยานี่ลืมโทรศัพท์ เลยได้วนกลับมาเนี่ย
มาเลย สวัสดีนะคะ
นั่ง
อย่า
ข้างไม่ถึง
ไปนะคะคุณทันคุณนะคะจันจิราสวัสดีค่ะ
ผู้เอาขากล้องไหม อ้าวแอด โอเค
ฮะ แอดไหนอีก
นั่นไหน
ลืมโทรศัพท์แล้วก็มารับคนที่ตื่นไม่ทัน
ตก
<laughs>
เหมือน
สายทั้งสายทั้งหลง ยกให้แอดเบนเลย
ใช่ บาย
นี่แหละ ไม่ชวนพี่ถิ่นไปนอนด้วย
เอ้
ทำไมลืมตื่น
ย
ตื่นสายอ่ะ
นอน
โอ้
หลงนอนหลงไม่ใช่ตื่นสายนอนหลง
อันนี้นอน
แอดมินวิวก็เลยงงว่าอ้าว
ดู ดูไอ
ออกไปแล้วทำไมกลับมาลืมอะไรคะ
เปิดกระจกดูแล้วว่าโอ้มันสว่างแล้วนี่ว่ะไปลูก
โอ้
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ น่าเกลียดใช่ไหมคะแอดเบนนิวนิสัยไม่ดีนี่แหละค่ะ
นะตอนนี้พี่เสืออยู่กับ
ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะคะขอบคุณแอดเสือด้วย
สี่สาวนะฮะทุกคน
ใช่แล้วเกือบไม่ได้ไปแล้ว
นะฮะสาวฟุ
<laughs> ไม่ว่า
โอ้เบน
สาวเบน
จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์
เกือบได้หามอไซค์แถวนี้วิ่ง
สาวเจ้ย
อ่าเห็นไหม
สาวฮันนี่นะฮะ
นะ
สวัสดีค่ะ
อืม
นะคะ
เดินทางไปกันต่อนะครับ
มันเย็นน่ะ
เย็นจริงๆเลยเมื่อคืนโอ้
เย็นแล้วก็นอนเพลิน
โอ้
พากันหนาวแบบ
เหรอ
เบนต้องไปหาผ้ายาชีมาเพิ่มเนี่ยโหใครเข้ามาบ้างเนี่ยต้องเอาผ้าห่มมาไว้นะ มันหนาวอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ผ้าห่มก็เอามาก็ว่าอุ่นอยู่นะแต่ก็ยัง <laughs> หนาว
ไม่ได้ขนาดว่าผ้าห่มไอ้ผืนที่เอาให้แม่ถินน่ะมัน
เออ
อุ่นอยู่นะแต่ว่า
ก็ยังหนาว
หนาวน้ำมูกไหล
คืนโอ้โหเย็นนะคะว่า
เขาบอกเอาให้แม่ถิ่นเอาผ้าห่มมาเอามาบอก
เอามาแต่ว่าเอามาก็
เอามาผืนน้อย
ไม่ได้เอาผืนใหญ่
ขำแอดเบนมากเลย
อืม อะไรนะ
ตอนแรกขำไอ้ยานนี่
อืม
พอขับรถกลับคืนมาเอ้าใครน่ะเดินดุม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 
แล้วก็ไม่ได้ไอโทรไปชวนเลย
โอ้ย ป่าจิมอ่ะมาปลุกตอนตี 5แอดก็โอ้โหรีบมาราธอน
ร่วมกฐิน
โอ
อ้าว
้
คือตอนลงชิมไปปลุกก็ตื่นแล้วเหรอ
ใช่ตื่นแล้วก็ แม่ก็ให้อาบน้ำเข้าห้องน้ำหน่อยอ่ะ
เนาะ ไปไปไป ขอบคุณแอดประวิทย์นะคะอากาศหนาวแล้วครับอย่าลืม
โอเคค่ะสรุป ก็คือทันแต่ถ้าไม่ทันแอดก็จะหามอเตอร์ไซค์แอดมินนี่แหละขับ
ใส่เสื้อกันหนาวครับ
เลซิ่ง
ค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้ก็เอาไปแต่เต้นแล้วมันไม่หนาว
อืม
โอ้อากาศหนาวทุกคนดูนะฮะ
ใช่แบบเราพูดมาเป็นไอเลยอ่ะป๋า
มีหมอก มีหมอกมีไอจางๆยามเช้านะฮะ
ใช่อ่ะ
รักษาสุขภาพด้วยครับทุกคน ค่ะขอบคุณนะคะแอดประวิทย์นะคะเข้ามาแต่เช้า
FC เพื่อนๆไลค์กันหมดนะคะและแอดคนเดียวไม่ไลค์นะคะ